ขณะที่ผู้แจ้งจดทะเบียนสมรสกับคู่สมรสอีกฝ่ายนั้นณวันเวลาดังกล่าวนั้น ผู้แจ้งไม่มีคู่สมรส เพราะผู้แจ้งได้จดทะเบียนหย่ากับอดีตคู่สมรสอื่นมาก่อนแล้ว จึงไม่เป็นการฝ่าฝืนเงื่อนไขการสมรสตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1452 การที่ผู้แจ้งไม่มีคู่สมรสอยู่ ในขณะที่จดทะเบียนสมรสแม้ผู้แจ้งจะแจ้งว่าผู้แจ้งเคยสมรสแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็มีผลอย่างเดียวกันว่า ผู้แจ้งไม่มีคู่สมรส ในขณะที่ผู้แจ้งจดทะเบียนสมรสกับคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเอง กล่าวคือประเด็นสำคัญแห่งเรื่องหรือคดีดังกล่าวมีอยู่ที่ว่าขณะจดทะเบียนสมรสนั้นผู้แจ้งได้จดทะเบียนสมรสกับบุคคลอื่นอยู่ก่อนแล้วหรือไม่เท่านั้น อันเป็นการต้องการจดทะเบียนสมรสซ้อน การที่นายทะเบียนจดทะเบียนสมรสให้ผู้แจ้งกับคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งนั้น โดยเชื่อว่าผู้แจ้งไม่เคยสมรสมาก่อน จึงไม่อาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายและไม่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน ผู้แจ้งจึงไม่มีความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 137 และมาตรา 267 คำพิพากษาฎีกาที่ 1237/2544 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท.ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น 0892142456 0837395555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณค่ะ